คือสำหรับผมมันเป็นเวลาที่สังคมต้องร่วมมือกันนะครับอย่างกรณีนี้มันก็เป็นที่เรื่องที่ชัดนะครับว่าพวกเราเอกชนคนละไม้คนละมือก็สามารถทํางานให้กับสังคมได้ถ้าเราจะทําเครื่องอย่างนี้จริงๆก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับต้นทุนเครื่องหนึ่งอยู่ที่ประมาณ6000กว่าบาทเนาะไม่รวมค่าแรงไม่รวมกําไรนะครับซึ่งบริษัทเอกชนนะครับก็สามารถร่วมกันได้เป็นความคิดนี้เรื่องสร้างสรรค์ของพวกเราซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วคนที่มาติดต่อพวกเราเนี่ยคือสิทธิ์เก่าของวิศวะจุลา นะครับซึ่งสิทธิ์เก่าวิศวจุฬามาติดต่อพวกเรานะครับผมก็ติดต่อทางเครือข่ายที่ผมรู้จกักรวมถึงทางบริษัทจรุรัดเอนจิเนียริงแล้วก็มาช่วยกันได้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่พวกเราสามารถทํากันได้เป็นเอกชนสามารถคนละไม้คนละมือในภาวะที่เป็นวิกฤตขนาดนี้เราร่วมแรงร่วมใจกันได้นะครับแสดงความเป็นน้ำหนึ่งในเดียวกันให้กับสังคมเห็นนะครับทุกคนทําได้ฮะคนละไม้คนละมือนะครับคุณ คุณท็อปเองเนี่ยก็ก็เป็นผู้บริหารของบริษัทเอกชนธรรมดาซึ่งพอผมขอไปปุ๊บก็ไม่ไม่ปฏิเสธแล้วก็ทำงานอย่างแข็งขันผมคิดว่ามันเป็นจะเรียกว่าไงเดียเป็นสปิริตของสังคมไทยเนาะในช่วงเวลาที่มันยากลําบากเนาะต่างคนก็ต่างทําอะไรที่มันถ้าเราทํากันได้ก็ช่วยกันนะครับแล้วอย่างกอนทีที่ทางนา้นก็ใช้ธีส่งจดหมายมหาเศรษฐีตรงนี้มันจะช่วยฟื้นฟี อ๋ออันนี้อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับอันนี้ผมไม่รู้ผมผมไม่ได้ติดตามเลยครับเรื่องนี้ครับโอ้โหไม่ไม่ไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบเลยว่าว่าคุณแม่ได้รับจดหมายเปล่าอันนี้ไม่ทราบครับแต่ว่าถ้าที่คุณแม่ก็ออกไปจากการมอบเงินช่วยเหลือของญาติอันนั้นก็เป็นเรื่องของคุณของของคุณสมพรไปนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้แกไม่ได้ปรึกษาผมด้วยนะครับแกดังนั้นอันนั้นแกก็ทําของแกนะครับ ในแนวอูลนิธิผมอย,อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าพวกเราจะไม่ว่าพวกเราจะอ,อ,อยู่ที่ไหนในสังคมนะครับเรารับผิดชอบต่อสังคมได้คนละไม้คนละมือมันช่วยกันได้ฮะ<อ>นะก็ถ,ถ้ามีคนมีความต้องการนะครับคือผมเนี่ยพยายามคือทําอย่างโปรเจกต์เนี่ยคุยกับโรงพยาบาลเยอะมากนะฮะผมไม่กล้าที่จะออกแบบอะไรเองไม่กล้าที่จะ ทำอะไรเองโดยที่ไม่ได้ปรึกษากับทางผู้ใช้เพราะมันเป็นเรื่องของสาธารณสุขที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนดังนั้นถ้าโรงพยาบาลไหนมีอะไรก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าถ้ามานั่งคุยกันแล้วเราได้รับความต้องการจริงๆเราก็สามารถช่วยในการออกแบบได้นะครับดังนั้นเราเปิดนะฮะถ้ายังมีโรงพยาบาลไหนยังมีอุปกรณ์อะไรที่มากกว่านี้อีกนะครับเราก็เปิดที่จะศึกษาร่วมกันนะครับ ที่สาคัญที่สุดคือความต้องการของผู้ใช้ฮะเรา yeah. ต้องเข้าใจความต้องการของผู้ใช้ให้ได้ว่าความต้องการของผู้ใช้ค hmm. ืออะไรนะครับเพื่อที่จะออกแบบทางวิศวกรรมให้ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ให้ได้คุณาหาในะนี้ปาในนนักธุรกิจมองไงกับที่รัฐบาลกาลังที่จะปรับใช้เรื่องของมาตรการต่างๆในการรัาโควิดนะคก็คือมันต้องรักษาสมดุลนะฮะรักษาสมดุลระหว่างการดําเนินการทางเศรษฐกิจนะครับกับการหยุดยั้งการแพร่ระบาด นะครับถ้าจะหยุดยั้งการแพร่ระบาดด้วยมาตรการกึงเปิดกึงปิดหรือเซมิล็อกดาวต่อไปต้องเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบนะครับส่วนถ้าเกิดว่าจะเ,เริ่มเปิดเริ่มคลายนะครับอาจจะใช้โมเดลเซมิล็อกดาวคือปิดกึงเปิดกึงปิดแล้วก็คลายแล้วพอตัวเลขม,มันขึ้นอีกรอบก็กึงเปิดกึงปิดอีกรอบแล้วก็คลายนะครับซึ่งการคลายแต่ละรอบรัฐบาลต้องทําให้มั่นใจว่าด้านสาธารณสุขมีการเตรียมการที่ดีขึ้น มากกว่าเดิมทุกครั้งในช่วงเวลาที่ล็อกเนี่ยมันต้องเตรียมยาเตรียมเครื่องมือการแพทย์เตรียมบุคลากร,กรทางการแพทย์นะครับดังนั้นล็อกค,คลายล็อกค,คลายก็เป็นโมเดลหนึ่งที่สามารถทําได้หรือจะใช้มีล็อกดาวน์ต่อไปแต่ต้องเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไรที่สุดนะครับผมต้องบอกว่าฝากไปถึงาานนรัฐบาลนะฮะการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการกิ่งเปิดกิ่งปิดเนี่ยซึ่งคนโอโ้โหผมลงพื้นที่ไปดูมาเองคนมันเดือดร้อนจริงๆ นะครับอดตายกันหมดนะฮะอย่าให้ประชาชนอดตายอย่าให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับอันนี้ผมว่าฝากให้ถึงรัฐบาลนะครับ